ข้าวหลามอย่างดีหอม ส่งไปเป็นประจำประจำเลย คือขั้นสมาธินี่มัน มันหลับได้ง่วงได้นะ นอกนอกจากขั้นปัญญาในด้านภาวนา กับขั้นที่ไม่เอาไหนเลยนี่โอ้มีแต่จะหลับ <laughs> มีไหมพวกเราขั้นไม่เอาไหนเลยมีแต่หมอนกันพันกันอยู่ทั้ง หรือมีแต่มีแต่หมอนเสื่อไม่ยุ่งละ พอได้หมอนแล้วพอ พันกันทั้งวันทั้งคืนนะ ภาวนาไม่ ที่มันไม่ได้เรื่องมันเป็นอย่างนั้น ขั้นสมาธิมัน ถ้าเวลาไม่เข้าสมาธิมันมันก็ง่วงได้ เพราะเพราะจิตขั้นสมาธิไม่ใช่จิตดีด ถ้าขั้นปัญญานั้นดีด ขั้นสมาธินี้ สงบตัว ขั้นสงบตัวธรรมดาแล้วไม่ได้เข้าสมาธินี่มันง่วง ถ้าเข้าสมาธิแล้วก็เป็นอีกอย่าง วันไหน จะขึ้นเวทีเอากันหนักๆแล้วก็แอบขึ้นหา นี่จึงได้รู้เรื่องนี้คือรู้อยู่ทุกระยะระยะ ที่ท่านแสดงต่อเรา คือเรามีอะไรนิสัยของเรามันเป็นอย่างนั้นมันคนมันคนดื้อนี่ หากมีอยู่นั่นแหละที่จะหาเหตุหาผล เอาจากท่าน วันนี้เราเราแอบคือเราก็ขึ้นไปทุกวัน ขึ้นหาท่านทุกเช้าทุกเย็นน่ะ แต่เราไม่เคยฉันชาคือเราไม่เคยทะลึ่งพูดง่ายๆนะเราเคารพท่านมากที่สุดเลย แต่วันไหนมันนึกจะฉันชาอย่างนี้ฉันชา แล้วมีทดลองแล้วก็ดูวันนี้ ท่านท่านจะว่าไงเนี่ยพอเราคิดอย่างนี้ท่านจะว่าไง พอขึ้นไปกราบมายื่นชามาแล้วอ่ะฉันชาซะ โอ้ยเหมือนตีกระบาลเลย เราก็เลยไม่อยากฉันเลยอายเลยนี่ ก็ทดลองแล้วแล้วมาไปปั๊บตอบปั๊บเลยแล้วอ่ะฉันชาสักหน่อย ไม่ขึ้นไปธรรมดาทั้งเหมือนว่าอะไรนี่นี่แหละที่มันสำคัญ อ่ะฉันชาแล้ว ความหมายของเรานั้น ถ้าถ้า ฉันชาแล้วมันมันไม่ต้องบังคับเรื่องธาตุขันธ์ความง่วงเหงาหอนอนเนี่ยมันไม่ง่วง ถ้าถ้าไม่ฉันเนี่ย เวลามันง่วงต้องบังคับกันหรือเปลี่ยนท่า เช่นเรานั่งภาวนาเนี่ยมันมักจะ มันมักจะง่วง ต้องเปลี่ยนท่าลงเดินจงกรม ถ้าลงเดินแล้วมันก็ไม่ง่วงถ้าไม่เต็ม มันไม่เต็มที่มันแล้วมันก็ไม่ง่วง อ้าวมันเต็มที่มันจริงๆนี่เราก็นอนให้เสีย ตอนนั้นมันยังไม่ถึงอะไรพอที่ที่จะนอนแต่มัน มันง่วงซะก่อน นั่นแล้วเอาชาเข้าไปช่วย ในขั้นภาวนาธรรมดาขั้นสมาธิ คือสมาธิที่จิตจิตไม่ยุ่งข้างนอก จิตอยู่กับตัว เป็นเพียงว่าเราเราไม่เข้าสมาธิจิตก็ไม่ลง มันอยู่ในธรรมดานี้พื้นของคนพื้นของผู้มีจิตเป็นสมาธิธรรมดาธรรมดานี้แล้วมันง่วงได้ นี่เราที่เริ่มภาวนา นั่งอยู่ธรรมดามันต้องมีต้องให้มีสติ ถ้าคนง่วงจะไปมีสติอะไร ช่วยช่วยภาวนาได้หลายด้านหลายทางถ้าฉันชา นานๆจะฉันทีนึง สำคัญที่ว่า เวลาเรานึกเราจะฉันชาแล้วไปเรายื่นมาแล้ว นี่ที่ท่านตอบปัญหาเรา อย่างที่อย่างที่ว่า เราหาท่านก็ไม่นานนักเรื่องที่ว่าท่านทราบวาระจิตของคนอื่นคือเรื่องวาระจิตนี้มันเป็นบางองค์นะไม่ใช่จะเป็นทั่วๆไป บรรดาพระอรหันต์จะเป็นบางองค์ เพราะอันนี้เป็นสิ่ง อะไรเป็นเครื่องประดับตามนิสัยวาสนา ไม่เหมือนอรหัตภูมิหรือ วิสุทธิจิตวิสุทธิจิตนั้นต้องเหมือนกันหมดขึ้นชื่อว่าพระอรหันต์แล้วไม่มียิ่งหย่อนกันนับแต่พระพุทธเจ้าลงมา อันนี้เสมอกันหมดความบริสุทธิ์ แต่ส่วนที่จะรู้ปลีกย่อย ในแง่ต่างๆนั้นมันต่างนิสัยวาสนาเพราะทำความปรารถนาต่างกัน คือไอ้พื้นนั้นมามาคำว่า ขอให้สิ้นหรือให้ หรือให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อย่างนี้นะ นอกจากนั้นแล้วยังมีความปรารถนาแม้จะสำเร็จแล้วตามแต่ อยากมีอำนาจวาสนาบุญญาวิทานไปในทางนั้นทางนั้นทางนั้นเช่นเด่นทางปัญญาเด่นทางฤทธาศักดานุภาพเด่นทั้ง ทั้งอะไรๆก็แล้วแต่ตั้งสัจจะอธิษฐาน ให้แฝงกันไปกับความปรารถนาอันใหญ่นะคือความสำเร็จ เพราะเวลาสำเร็จแล้วจึง อุปนิสัยหรือว่านิสัยของท่านวาสนาท่านยิ่งต่างกัน องค์หนึ่งเด่นไปทางหนึ่งองค์หนึ่งเด่นไปทางหนึ่ง ทีนี้เวลาพระพุทธเจ้าท่าน ทรงตั้งเอสกะเลิศอย่างนี้ก็เลิศไปคนละทางละทางองค์หนึ่งเลิศทางหนึ่งองค์หนึ่งเลิศทางหนึ่งองค์หนึ่งเลิศทาง หนึ่ง ตามนิสัย พอขึ้นไปเนี่ย ท่าน ถ้าวันไหนทดลองท่านมีอะไรทดลองท่านท่านจะท่านจะแยบมาเลยนะ เป็นอย่างนั้น ที่มันทดลองอย่างจังๆสิ พอเราไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วเราก็ต้องทดลองจังเพราะอยากจะทราบมันมัน เต็มหัวใจอย่างนั้น ไปก็กราบพระปุ๊บปุ๊บ กราบพระแล้วตั้งใจอธิษฐาน เขาล่ำลือว่าท่านอาจารย์มั่นนี้รู้รู้จักวาระจิตของคนอื่นเขาที่รู้หมดเลยเวลานี้เราอยากจะรู้จิตของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์มั่นนะ กราบ ต่อไปนี้หากว่าท่านรู้จิตวาระจิตคนอื่นจริงเราขึ้นไปนี้ให้ท่าน ตอบปัญหาอันนี้ให้เราทราบอย่างชัดเจนไม่มีข้อสงสัย คือเวลานี้เรา ไปกราบพระแล้วเรา เรา ก็ประกาศในองค์พระนั่นแหละว่าเราจะได้ทราบเรื่องท่านอาจารย์มั่นว่าที่เขาเล่าลือว่าท่านรู้วาระจิตของคนอื่นที่คิดอะไรอะไรสรู้หมดเนี่ยวันนี้เราอยากจะทราบ เรื่องของท่านว่าท่านจะรู้จริงหรือถ้าท่านจะรู้จริงแล้วให้ท่านตอบรายปัญหาของเราที่เราอยากรู้ท่านนะ เสร็จแล้วก็ลงไป อย่างที่ว่าแล้วไป ท่านกำลังเย็บผ้าอยู่นี่ ก็ผ้านั้นผ้านั้นสององค์ไง ขึ้นไปมองเห็นมองเห็นเราไอ้เราวัวหลังหวาด้วยนะ <laughs> ที่นี่มันเลยมันเลยเข้ากันได้ง่ายๆนี่ เราก็เป็นวัวหลังหวาเพราะเรามีเหตุแล้วพอมองดูตาท่านมันน่ากลัวแล้วแหละธรรมดาท่านไม่เคยเป็น ตาถลึงเอาละวันนี้นึกในใจก็เล่าหาอย่างนั้นจะว่าไง มันมันชักจะมันชักจะถอยตั้งแต่ยังไม่ยังไม่ต่อยนะเพียงยกครูยังไม่เสร็จเลยจะจะโดดลงเวทีไปแล้ว ดูท่ามันไม่ไม่เข้าท่าเลยแล้วว่า นี่พอกราบ เสร็จแล้วได้นั่งสักครู่หนึ่งก็คลานเข้าไปขอ ผ้าท่านมาเย็บนะคือตามธรรมดาท่านเย็บผ้าเราไปขอมาเย็บท่านก็ไม่ผ้าอะไร วันนั้นก็หนึ่งมองดูตาท่านมันน่ากลัวแล้ว ทีนี้ข้อสองก็ คลานก็ไปขอ เย็บให้ท่าน พอขอไปยื่นมือ <coughs> ว่างนี่เลยนะโอ้เอาละทีนี้ <laughs> อยู่ๆคน ทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้นะนี่แหละย้อนปัญหานั่นแหละ นี่ก็ยังไม่ชัดนะ ท่านท่านทำอย่างนั้นเป็น ก็เด่นอยู่ถ้าธรรมดานะ แต่มันยังไม่ชัด คือเราอยากจะได้ชัดกว่านั้นเย็บไปเย็บไปท่านก็นิ่งแล้วไม่พูดอะไร แล้วเดี๋ยวขึ้นมาแล้วทีนี้ทีนี้ถึงจังนะ ผู้ปฏิบัติทั้งหลายต้อง ภาวนาก็อยากให้รู้จิตเจ้าของว่ะนะ ภาวนาก็ภาวนาเพื่อจะรู้จิตรู้ใจเจ้าของว่ามันคิดไปยังไงเป็นไปยังไงนะ ให้รู้เจ้าของเรียกว่าภาวนา เนี่ยกรรมฐานขี้หมาอะไรให้คนอื่นคนให้คนอื่นไปรู้ให้โดยเจ้าของไม่สนใจจะรู้เจ้าของเลยนั่นถนัดไหม <laughs> นั่นมันกรรมฐานขี้หมาอะไรขึ้นไปนั่นเลยนะลงขี้หมาเลยนะ กรรมฐานขี้หมาไงเจ้าของไม่สนใจจะดูจิตเจ้าของจะให้คนอื่นไปดูจิตเจ้าของว่ะ แล้วพูดอย่างเฉยด้วยนะเรานี่ยอมแล้วยอมแล้ว ยอมไปก็มันมันถูกจังจังใช่ไหมล่ะคือเราอยากให้ท่านท่านท่านคิดยังไงท่านเราคิดยังไงให้ท่านรู้จิตเรานี่นะ เราไม่ได้สนใจอยากจะรู้ของเรานี่ที่มันก็ตอบกันอย่างจังจริง ตอนนี้ยอมในใจท่านก็รู้นะ แล้วจากนั่นก็ท่านก็เงียบแล้วก็พูดไปทางอื่น เราก็ลงแล้วเรายอมเต็มที่แล้วเนี่ย ทีนี้ก็เข้าไป ขอมาเย็บอีกท่านไม่เห็นมาอะไรนี่เขาเราให้เย็บ <laughs> นั่นเป็นงั้นนะ อย่างนี้ยัง เรียกว่าท่านเด่นมากในเรื่องนี้ กับเรื่องเรื่องพวกเทพพวกอะไรเนี่ย พวกเปรตพวกผีพวกเทพอะไรไม่รู้ท่าน ท่านชำนาญมากและคล่องตัวมากรวดเร็วมากนะ ท่านท่านพูดธรรมดาธรรมดาเลย ทีนี้ บรรดาลูกศิษย์ของท่านผู้ที่มี นิสัยในทางนั้นก็มีนี่ เวลาท่านสนทนากัน มันน่าฟังนะ ก็เหมือนจะเราไปเห็นอะไรเราเดี๋ยวกลับมา แล้วเรามาพูด ยกตัวอย่างเช่น ท่าน ท่านรับแขก เทพเหนื่อยแล้วพอแล้วท่านจะพัก ทีนี้คณะหนึ่งมาอีก ท่านบอกให้ไปหาองค์นั้นไป นะ ท่านเหนื่อยเรื่องว่าท่านจะพัก ให้บอกให้ไปหาองค์นั้นท่านว่า แล้วท่านก็พัก พอวันหลังมาองค์นั้นก็มา กราบเรียนถามท่านนั่น เมื่อคืนนี้ท่านอาจารย์ให้พวกเทพไปหาว่าผมใช่ไหมว่าพวกเทพมาบอกว่าอย่างนั้นนั่นฟังสิ มามาบอกว่าท่านไม่ต้องรับท่านเหนื่อยมากแล้วรับแขกมามากต่อมากแล้วที่ท่านจะพักให้ไปหาองค์นั้นใหม่โอองค์นั้นองค์นั้นองค์นั้นไปมาไล่ไปหาองค์นั้น หรือมาหาไปหาพระองค์นั้นเองล่ะ แล้วเป็นอย่างนั้นใช่ไหมหรือเทวดามหาอุบายโกหกอยากฟังเทศน์อย่างนั้น ก็ผมเหนื่อยจะตายนะท่านว่างั้นผมก็ไล่ไปแล้วสิท่านว่านั่นเห็นไหมท่านรับก็อย่างนั้นแหละ พวกเทพมีหลายขั้นนะ พวกภูมิ ภูมิเทพ ลูกเทพภูมิเทพ เดียวกัน อากาศเทพ จากนั้นกับพวกเทพสวรรค์ชั้นต่างๆเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น อย่างอย่างนั้นนะที่ที่ท่านรู้อย่างเดียวกัน ท่านก็เหมือนอย่างเราไปพบหรือไปรู้ไปเห็นอะไรอย่างเดียวกัน ไปเห็น ก่อนหลังกันก็ตาม มันก็พูดได้เหมือนกัน อันนี้ก็เคยรู้ได้เคยพูดให้บรรดาลูกศิษย์ฟังแล้วบางที่ว่า ไปพระมาอยู่ไปอยู่ถ้ำหนึ่งองค์หนึ่งไปอยู่ถ้ำหนึ่ง ที่ว่าไปไปอยู่ที่นั่นมันมันอะไรมันมีอะไรแปลกๆในถ้ำนั้น ทางนั้นไปอยู่ได้สามคืนเพ่นลงมา มาหาองค์นี้ มาอยู่ไม่ได้ทำไมยังอยู่ไม่ได้ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟัง องค์นี้ถ้างั้นผมไปนะเอ้าท่านอยู่แทนนี่ให้พระองค์นี้มาอยู่องค์นั้นไฟอีกอันนั้นองค์นั้นได้เพียงสองคืนเพ่นเลยโอ้ยยอมแล้วเป็นจริงนั่นเห็นไหมก็อย่างนั้นน่ะ นั่นน่ะคือว่าความรู้มันมีเหมือนกันเข้าไปก็ไปเจอเหมือนกันนั่น ยอมรับเลยโอ้ใช่แล้วโอ้ว่ะนะ เดี๋ยวคือองค์นั้นยังทนอยู่ได้สามคืนองค์นี้เพียงสองคืนว่าว่าตั้งทั้งทั้งที่ตั้งท่าจะไปสู้แล้วผมไปเองนะว่ะ ไปก็เป็นอย่างนั้นนั่นละเรื่องความรู้ภายในมันก็เหมือนกับภายนอกถ้ารู้อย่างเห็นอย่างเดียวกันแล้วมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร ไอ้คนหนึ่งเห็นคนหนึ่งไม่เห็นคนหนึ่งรู้คนหนึ่งไม่รู้ที่มันถกมันเถียงกัน คนเรา ถ้าต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างรู้ใช่อย่างเดียวกันแล้วก็ไม่ทราบจะเอามาเถียงกันอะไรก็เรื่องเดียวกันเนี่ย มันมีหลายองค์กัน ลูกศิษย์ของท่าน ที่ มีความรู้ในทางที่ปลีกย่อยอย่างนี้มี แต่ความรู้นี่ท่านไม่ได้ออกตลาด เพราะไม่ใช่วง อริยสัจโดยตรงวงอริยสัจเป็นวงที่จะถอดถอนกิเลส พูดกันเรื่องอะไรๆส่วนมากจะลงในจุดนี้จุดนี้นี่เพราะเป็นจุดที่ถอดที่ถอนกิเลส อันนั้นเป็นความเป็นเรื่องความเป็นปลีกย่อยต่างหากถ้าว่ามันไปเกี่ยวโยงหรือเกี่ยวข้องกันพอพูดบ้างเท่านั้นเองหรือพอเป็นคติกันนิดๆหน่อยไม่ได้เป็นคติอันใหญ่หลวงเหมือนอริยสัจ ส่วนอริยส่วนอริยสัจนี่โห รากแก้ว ก็อยู่นั่นแก่นก็อยู่นั่นอะไรอยู่นั่นหมด นี่คือว่า อริยสัจนี้เป็นเครื่องยืนยัน ความบริสุทธิ์ เห็นพระพุทธเจ้าองค์นี้ บริสุทธิ์ได้บริสุทธิ์ได้ด้วยอะไรเนี่ยก็ได้ด้วยอริยสัจเมื่อองค์นี้ก็บริสุทธิ์ได้ ตรัสรู้ได้ทำไมองค์นี้จะตรัสรู้ไม่ได้ก็อริยสัจเป็นเครื่อง ยังจิตให้ตรัสรู้หรือให้ยังจิตให้รู้ให้แทงทะลุไปแล้ว ทำไมจะรู้ไม่ได้เมื่อองค์หนึ่งรู้ได้องค์ที่สองต้องรู้ได้ องค์ที่สามต้องรู้ได้รู้ได้แบบเดียวกันเมื่อทำแบบเดียวกันเครื่องกลั่นกรองอันเดียวกัน มันก็เป็นอย่างนั้นเพราะงั้นพระพุทธเจ้า ที่มาตรัสรู้ในแดนโลกธาตุแล้วนี่โอ้เราจะไปนับเลยล้าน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 อย่าไปนับ น้อยนิดเดียวเท่านั้นนะ ทำไมถึงว่างั้น ก็โลกกับธรรมที่เป็นคู่เคียงกันมานี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ใครทราบไหมต้นปลายไม่ทราบนั่นนานขนาดไหนนั่นแหละคือพระพุทธเจ้า มาตรัสรู้เป็นคู่โลกคู่ธรรมกันมา อย่างที่เทศวันนั้น อันนี้เป็นเป็นคู่เหมือนกับว่าหมอกับยากับหมอติด คอยแนบ กับคนไข้อยู่เสมอเพราะคน มีมากมีน้อยต้องมีคนเจ็บคนไข้ได้ป่วยจนได้แล้วต้องมีหมอมียานะ ถ้าถ้าสถานที่ใดไม่มีหมอมียาเลยสถานที่นั่นนั่นน่ะ เรียกว่าหาความหวังไม่ได้ คนไข้เป็นอะไรเล็กน้อยก็คอยแต่แต่จะกำเริบแล้วคอยแต่จะตายถ้ามีหมอก็ ก็มีบรรเทาแล้วนะพอมองเห็นหมอแล้วมันก็ลงแล้วใจใช่ไหมล่ะ อืมนั่นความหวังมันทำให้เกิดสุขก่อนที่ยัง ไม่ได้รักษาเลย นี่เป็นสุขขั้นหนึ่งแล้ว นี่ก็เหมือนกันทำ ทำเหมือนกับยา พระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์แต่ละองค์องค์นี้ท่านเหมือนอาจารย์เหมือนหมอเทียบกัน แล้วก็เป็นคู่เคียงกันมา พอหมดแล้วก็ หมดอยู่นี่แล้วก็มาก็มาก็มาเรื่อย นี่มาถ้ามาตรัสรู้แต่ละ แต่ละองค์ละองค์พระพุทธเจ้า ผู้ที่ ผู้ที่ผ่านพ้นไปได้คือหลุดพ้นไปโดยสิ้นเชิง ตามท่านทันอย่างนี้ มีจำนวนเท่าไหร่เช่นสาวกพระพุทธเจ้ามีกี่มีกี่องค์ พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยมีสาวกจำนวนเท่าไหร่ นั่นล่ะคือสาวกอรหันต์นั่นคือผู้พ้นไปแล้วพ้นไปแล้วจิตวิญญาณดวงเนี่ยดวงที่เคยวกเคยเวียนเคย ตกนรกหมกไหมสวรรค์ชั้นพรหมอะไรก็แล้วแต่เว้นแต่ชั้นพรหมห้าชั้นดังที่ว่านั้น ห้าชั้นคือที่เป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ถ้าใครก้าวเข้าไปนั้นแล้วไม่กลับ นอกจากนั้นกลับทั้งนั้น คิดดูที่พรหมโลก อายุตั้งแปดหมื่นปี นะยืนไหม ไม่ใช่แปดหมื่นปีเรานะแปดหมื่นปีทิพย์นะ ก็ยังหมดไปได้ก็ก็ก็เวลาเวลากินไปตลอดเช่นอย่างอยู่เราอยู่เวลานี้ก็กินแล้วนอนหลับอยู่ยังกินเวลาเวลามีอยู่ตลอด อันนี้ก็เหมือนกันมันจะแปดหมื่นปีหรือมากยิ่งกว่านั้นมันก็หมดไปได้เพราะกินตลอดเวลาอันนั้นมีกำหนดอยู่เพียงแค่แปดหมื่นปีไม่ได้คืบ หน้าหรือยืดยาวไปกว่านั้น ส่วนเวลากินก็ไปกินไปมันก็ถึงเองแล้วนั่นแหละกลับ ลงมาได้ แม้แต่ตกนรกก็ยังต้องมีเวลา พ้นได้ เพราะโลกอันนี้เป็นโลกอนิจจัง ยอมรับว่าตกนรกเนี่ย ถึงขั้นมหันตทุกข์ถึงแน่ๆไม่สงสัย แล้วนานก็นานแน่ไม่สงสัยแต่ว่าพ้นนี่ มีมีกฎอนิจจังอยู่ในนั้น คือเมื่อสิ้นกรรมแล้วมันก็มันก็ผ่านไปได้ผ่านไปได้แต่ใครอยากจะสิ้น กรรมแบบนั้นเฮ้มีไหม ถ้าอยากจะสิ้นจริงๆเราจะไฟจ่อไปขอสักชั่วโมงเถอะเราจะจี้ มันกลัวมันไม่ถึงวินาทีใช่ไหมโดดฟังเลยนั่น ใครอยากใครอยากต้องการไหม เสี่ยงแบบนั้นนะ ถึงตกนรกก็ได้ขึ้นแล้วเอาไปไปมาอืมเราจะเดือดท่านไปอย่าโดดไปนรกนั่นขอให้ทดลองเอาทดลองไฟกันดูสักก่อนเอาไฟจี้เข้าไปไม่ต้องนานนะท่านขอเพียงห้านาทีโอ้โห เป็นยังไงฟังสิ ก็มันไม่มันจะผ่านไปแล้วมันไม่ยอมฟังเสียงฝ่าย มันจะปัดทันทีเลย นั่นละความทุกข์เราเทียบสิ แล้วไปตกนรกก็ก็ เรื่องความหมดความสิ้นนั้น หมดกรรมแล้วหมดได้แต่ฟังฟังที่ว่า สักนานสักเท่าไหร่ก็จะพ้น แล้วความทุกข์มหันตทุกข์ซึ่งเสวยอยู่นั่นนานเท่าไหร่นะ แต่อันนั้นไม่ให้ตายนะสำคัญ กรรม ทุกข์ไปเนี่ยให้ทรมานอยู่นั้น นี่กว่าจะสิ้นกรรม จะสิ้นกรรมมาแล้วขึ้นอย่างนี้เลื่อนนี่ก็มานี้อีกไม่ใช่ว่าพอสิ้นแล้วถึงเหมือนเขาติดคุกติดตารางแล้วออกจากจากตารางแล้วไปบ้านเลยนี่มันมันจะเป็นอย่างนั้นนะมันต้องถูกทรมาน ด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรมที่เศษของกรรมเรื่อยอยู่ด้วยนะ ผ่านขึ้นมาผ่านขึ้นมา แล้วนอกจากนั้นยังมาเป็นเปรตเป็นเปรตเป็นอะไรได้อีก ทีนี้เป็นเปรตประเภทที่เบาที่สุดก็คือว่าเปรตประเภทนี้เป็นประเภทที่จะ รอรับทักษิณาทานจาก ญาติ ได้ เช่นบิดามารดาปู่ย่าตายายอะไรนี้เป็นญาติกันนั้น ท่านเหล่านี้ทำบุญอุทิศให้ก็ เปรตที่พ้นจากแดนนรกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนกระทั่งถึงขั้นเปรตประเภทนี้ ก็ได้รับ รับแล้วถึงจะ พ้นจากกรรมทั้งหลายเหล่านั้นไปไปสวรรค์ได้เลย นี่นะเพราะสิ่งนั้นก็เป็นทิพย์อันนี้ก็เป็นทิพย์เหมือนกัน ความ ละเอียดก็พยานละเอียดยิ่งกว่าสิ่งที่เป็นทิพย์ทั้งหลายนั้นจึงสามารถมองเห็นได้นะ ไอ้วัตถุนั้นวัตถุนี้ที่จะมาปิดกั้นเช่นอย่างกำแพงหรือภูเขามาปิดกั้นอันนั้นหรือกลบอันนั้นไว้ไม่เห็นหรือกำบังไว้ไม่เห็นไม่มีนะ พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ท่านเป็นแบบเดียวกัน ความรู้ความสามารถอย่างนี้เหมือนกัน อันนั้นท่านเห็น เห็นทั้งโทษเห็นทั้งทุกข์เอาเห็นทั้งโทษเห็นทั้งคุณ เต็มพระทัยแล้วถึงมาสอนอย่างที่ว่านี่ ถ้าไม่สอนธรรมดาเหมือนอย่างเราสอนไป สอนแบบสอนไปเอากินข้าวต้มขนมไปเขาถวายกันเทศอะไรมีอะไรเอาหมดแล้วว่าอย่างหลวงตาบัวนี่ ท่านไม่ได้เทศแบบหลวงตาบัวนี่นะให้พากันเข้าใจนะ เออเขาถวายเอากล้วยมาเอามากินหมดแล้วเนี่ย เราว่านั่นท่านเทศเพื่อเอาหัวใจคน ก็เราหัวใจเรายังไม่ได้ เราจะเอาอะไร ว่านั่นแหละเนาะมันก็พอได้แบบนี้แต่กล้วยหอมกล้วยอะไรไปนั่นก็ว่ากันไปแล้ว นั่นทำไมเทศแบบนั้นนี่ อืมไม่ได้เทศแบบหากินนะ เทศด้วยความเมตตา เมตตาถึงพระทัยถึงใจ เพราะเห็นทุกสิ่งอย่างเห็นนี่รอบตัวอยู่ที่ว่าไง ความรู้ สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษก็เห็น ประจักษ์สิ่งที่เป็นคุณก็เห็นประจักษ์เป็นขั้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 นของคุณจนกระทั่งถึง วิมุตติหลุดพ้น ถึงขั้นขั้นเลิศ สัตว์ประเภทนี้มีความสุขขนาดนี้ครับประเภทนี้มีความสุขประเภทมีความสุขขนาดนี้เพราะบุญอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นท่านทราบตลอดไปหมดนี่ นี่หมายถึงพวกฝ่ายดีนะตั้งแต่บุญพื้นพื้น ขึ้นไปเรื่อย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  อำนาจแห่งบุญนั่นแหละ สนับสนุนผู้สร้างบุญเพราะบุญจะเป็นของใครไม่เป็นของผู้สร้างเป็นของผู้บำเพ็ญจะไปไหน นั่นแหละที่มีบุญนั่นแหละหนุนเป็นขั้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 นจนกระทั่งถึงทะลุเนี่ยมีแต่บุญทั้งนั้นอย่างอื่นหมุนหนุนไม่ได้ บาปนี่สะกดท่าเดียว นะ แล้วอย่างนี้ท่านก็เห็นนี่คุณค่าของบุญของความดีทั้งหลายท่านเห็นตั้งแต่พื้นๆไปไม่ใช่ว่าจะไปเห็นเด่นทีเดียวท่านเห็นตั้งแต่พื้นๆพื้นๆพื้นๆขึ้นไปเลย อันนี้เรื่องความทุกข์ก็เหมือนกันเห็นตั้งแต่พื้นๆพื้นลงจนกระทั่งถึงสุดที่สุด ของสมมุติ ท่านเห็นหมด นี่ก็เวลาสอนโลกทำไมท่านจะไม่สอนอย่าง ถึงใจภาษาเราต้องถึงใจสิ่งที่น่าทุกข์แม้ตั้งแต่อย่างที่ว่าไฟเราถูกไฟดอกไฟกระเด็นมาอย่างนี้เราเจ็บขนาดไหนไหนจะจับใส่เข้าไปสู่กองไฟทั้งกองมีอย่างเลยนอกจากฉุด ออกมาอย่างแรงนะ คนหนึ่งไม่รู้คนหนึ่งรู้ เหมือนอย่างเรามองดูเด็กสิเด็กมันเล่นนะมันรู้เรื่องอะไรเด็ก นู่นนี่จะตกเขียวตกบอกเข้าฟืนเข้าไฟเด็กไม่รู้เรื่องมีแต่ความเพลินไปตามภาษาผู้ใหญ่รู้อยู่นั่น นั่น นั่นนะเป็นอย่างนั้นแหละพระพุทธเจ้ากับพวกเรา ถ้าเทียบกับเด็กกับผู้ใหญ่ก็พอเทียบได้เท่านั้นแต่แต่เพียงนิดเดียวนะ ท่านทั้งสอนเอาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทีนี้องค์นี้มาตรัสรู้ พอองค์นี้ผ่านไป อ่าองค์องค์หน้าก็มาอีก แต่มันสำคัญที่ช่วงนี่ที่อันนี้มันท่านท่านก็บอกว่าเป็นกรรมของสัตว์เหมือนกันนี่ เวลา ช่องว่างจากพระพุทธศาสนานี่ สัตว์ที่มีกรรมหนักท่านว่ามาเกิดตรงนั้นจุดนั้นนี่ สัตว์ผู้มีกรรมเบาก็ไปเสวยสุข อยู่บนสวรรค์ชั้นพรหม ตอนสุญญากาศว่างเปล่าจากศาสนา ท่านนี้ไปเสวยกองบุญอยู่นั่นแหละเนี่ย ก็ปล่อยให้แต่พวก ทำบาปหาบกรรมทั้งหลายมาเสวยความทุกข์ความทรมาน ในโลกนี้ก็กัดก็ฉีกกันเพราะไม่มีคำว่าผิดว่าถูกไม่มีใครสนใจว่าผิดว่าถูกกัดฉีกกันยิ่งกว่าสัตว์ นี่ เวลา หมดศาสนา เวลาหมดศาสนาคืออะไรคือเวลาที่กิเลสเรืองอำนาจที่สุด ก็คือเวลาศาสนาไม่มีนั่นเองนะ พอพอถึงวาระแล้วเพราะในโลกมันก็ไม่เที่ยงอย่างที่ว่าด้วยพอถึงวาระสัตว์ทั้งหลายมันก็มีวาระเหมือนกันวาระแห่งกรรมแห่งกรรมเหมือนกัน ถึงการที่พระเจ้าจะจะมาตรัสรู้แล้วก็พอดีเป็นจังหวะอันดีแล้วที่นี่คนบุญมาเกิดละที่นี่นะ คนบุญมากมาเกิดในช่วงนั้นพอพระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนท่าน ได้รับกระแสแห่งธรรมพระดีดผึ่งผังผึ่งผังผังเป็น เป็นประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองอย่างที่เคยพูดแล้วอุคติตัญญูวิปยิตัญญู เป็นประเภทที่จะรู้ได้เร็วรู้ได้เร็วไปอย่างรวดเร็วนั่นนาศพจังหวะพอดีพอดี เป็นยุคเป็นยุคไปอย่างนี้ตลอดเพราะจิตวิญญาณของสัตว์โลกนี้มีมากขนาดไหน ใครไปนับได้เมื่อไหร่แม้ตั้งแต่ในวงศาลานี้ไปนับได้เมื่อไหร่ นี่ในวงศาลาแล้ว ละเอียดขนาดไหนจิตวิญญาณ จิตวิญญาณไม่ได้คับได้แคบ อยู่ได้ทั้งนั้นเป็นไปได้หมดไม่มีคำว่าคับว่าแคบ แล้วอันก็ประกอบกับธรรมชาตินั้นละเอียดด้วยแล้วประกอบกับกรรมมันก็ประกอบกันด้วย จึงยังไปตกนรกเราจะไปเข้าใจว่านรกนั้น พวกนะพวกไปตกนรกมันมากต่อมากแล้วไม่เขาเขารับไม่ได้แล้วอย่าเข้าใจนะ เขามัน มันมันมากเกินไปแล้ว เขารับไม่ได้นั้นพวกจ่านรกเข้าใจไหมจ่านรกอ่ะ นายมพบาลนั่นนี่นรกข้าเต็มมานะพวกแกอย่ามาแล้วไปเสวยสบายสบายก่อนไปก่อนนะ เคยมีไหม แน่นอัดกันอยู่นั่นกาด ตอนนรกไม่เป็นทุกข์แน่นมันแน่นสัตว์นรกต่างหาก นั้นสัตว์นรกต่างหากจะเป็นได้รับความทุกข์ความทรมาน ในความแออัดในความทุกข์ทรมานทั้งหลาย เต็มอยู่นั่นส่วนนรกไม่ได้แน่นเหมือนนั่งเรือนจำล่ะคนติดคุกติดตารางนักโทษเป็นแน่นเรือนจำก็ตามแต่เรือนจำเองไม่รู้สึกว่าเจ้าของแน่นๆ คนที่ไปติดคุกต่างหากแล้วเสยเถยสุขทุกเวทนาอยู่ในอยู่ในเรือนจำก็ตัวเรือนจำเองก็ไม่ได้เสวย นักโทษต่างหากอันนี้ในนรกก็เหมือนกัน ไฟนรกจะร้อนแผดขนาดไหนก็ตามตัวนรกเองไม่ได้ร้อนมันร้อนสัตว์นรกต่างหากเพราะกรรมมันอยู่กับสัตว์นรกนี่นะนั่น พานเข้าใจไหมล่ะ พาจำมันนะ ธรรมพุทธเจ้าท่านสอนมาอย่างนั้น คนที่มีความเชื่อต่อธรรมก็แสดงว่าเรามีนิสัยมีวาสนา อันนี้มันไม่เหมือนกันนะคนหนึ่งเชื่อคนหนึ่งไม่เชื่อนะ กรรมมันยิ่งหย่อนต่างกันคนหนึ่งเห็นคนหนึ่งไม่เห็นคนหนึ่ง เปิดคนหนึ่งปิดตา คนหนึ่งเชื่อจริงคนหนึ่งจะไม่เชื่อคำไม่เชื่อคือมันมีถูกปิดบังนั่นเป็นกรรมมันหนึ่งของสัตว์นะ เขาเชื่อแล้วไม่เชื่อ ทีนี้เขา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 ทำแล้วไม่ทำถ้าความดีเขาทำแต่เราไม่ทำจริงถ้าสิ่งที่เขาไม่ทำก็เราอยากทำเนี่ย มันนำมาโดนบันดาลนั่นในกรรมของสัตว์ นี่เราเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วนะว่าเรามีวาสนา ชมวาสนาของตนให้ภาคภูมิใจไม่สร้างความดีไม่มีใครที่จะตายใจได้พึ่งเป็นพึ่งตายได้เหมือนพุทธธรรมตกนี่แหละ อันนี้ตายได้ มีกี่เปอร์เซ็นต์ก็หมดเลยไม่มีเลย เอาละพอ เทศทุกวันทุกวัน วันนี้ก็เทศแล้วเท่านั้น